สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Isbe เป็นการตั้งคำถามเฉยๆนะคะ ให้กลุ่มตื่นรู้หลายท่านไปอภิปรายไปวิเคราะห์ ไปสังเคราะห์ไปพิจารณาไป เอาไปต่อยอดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าในกลุ่มตื่นรู้เนี่ยจะหนึ่งพูดเรื่อง free will กันเยอะ free will นะคะ ภาษาไทยใช้คำว่าเจตจำนงอิสระ ทับศัพท์ง่ายกว่าทับศัพท์ง่ายกว่าเนาะมี free will free will free will แต่ในขณะเดียวกันหลายท่านก็พูดเรื่อง soul plan soul plan นะคะ อาจจะเป็น soul plan ของตัวตนตัวตนของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะลงมาเกิดบนโลกมิติที่ 3 หรือเป็น soul plan ระดับกรุ๊ปคือ 2 อันเนี้ยพูดกันเยอะมาก อันนี้ส่วนตัว Isbe คนเดียวนะคะ Isbe คนเดียวเลยนะ Isbe เชื่อเรื่อง 50 50 50 50 คือถูกกำหนดมาแล้ว จะถูกกำหนดอะไรมาจากไหนมาก็แล้วแต่ จะถูกกำหนดมาจากกฎแห่งกรรมที่ต้องรับผิดชอบเป็นพระผู้เป็นเจ้าทดสอบ หรือว่าอาจจะเป็น เหมือนกับเรา soul plan บางคนก็โอ้โหไปไกลถึงขนาดว่าไม่ได้ก้าวล่วงนะคะ Isbe ไม่ได้ก้าวล่วง Isbe ฟังแล้วก็เชื่อระดับหนึ่งเนาะเป็นตัวตนมี higher self เล่นแบบเล่นเหมือนกับเล่นเกมแบบกำหนดมาแล้วตัวตนกำหนดมาหรือว่าจะเป็น soul กลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ ประเด็นก็คือไปชักชวนไปไม่ได้ท้าทายไม่ได้ก้าวล่วงนะคะ แต่ว่าชักชวนให้ไปทำการบ้านต่อว่ามันแล้วจะยังไงคือส่วนตัวเชื่อเรื่อง 50 50 นะคะ คือถูกกำหนดมาแล้วจากไหนก็แล้วแต่แล้วก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะมีสติปัญญา rational thinking power of human wisdom นะคะอ่ะทีนี้ลองไปต่อยอดกันเองเนาะเพราะว่าตอนหลังมันไปไกลถึงขนาดว่า เอะอะไรก็ free will free will เอะอะไรก็ soul plan ตะพึดตะพือ คือตะพึดตะพือทั้ง free will ตะพึดตะพือทั้ง soul plan เลยอะค่ะอ่ะทีนี้ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยก็เชื่อเรื่อง free will free will นะคะ เราคือพระผู้สร้าง เราคือพระผู้สร้าง Isbe เป็นคนที่เชื่อแบบ 50 50 ไง ถ้าเป็นคนจีนก็สวรรค์กำหนดกับเราเลือกเอง 70 30 ใช่ไหมคะ Isbe เชื่อว่าเราเป็นแค่ co ค่ะ co-creator ต้องมีคำว่า co นะคะ แต่จะถูกกำหนดขนาดไหนแล้ว co ขนาดไหนอะก็ไม่ลงรายละเอียดเนาะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบ totally self appointed prime creator คือไม่ได้เป็นแบบ เป็นพระผู้สร้างแบบ absolutely 100% แบบ 100% เป็นแค่โคเฉยๆ Isbe เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูด Isbe เชื่อเรื่อง manifestation แต่ Isbe ไม่เชื่อเรื่อง manifestation แบบ 100% นะคะ 100% ไม่งั้นก็เสกอะไรได้แล้วว่าเนาะสุดท้ายก็หนีไม่พ้นไปซื้ออุปกรณ์นู่นนั่นนี่ไม่เอาศาสนาไม่เชื่อเรื่องพลังงานไม่กราบไหว้อะไรแต่เธอต้องไปซื้อหนังสือท่านมากอดไว้แนบอกไว้แนบอกเอาตาย ไม่เอาอันนู่นนั่นนี่ก็เอาโอ้โหหนังสือแนบอกหรือว่าเอาอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันก็ free will free will free will ถูกไหมคะพอไปไม่ได้ก็ถูกกำหนดมาแล้วทีนี้ถูกกำหนดมาแล้วเนี่ยถูกกำหนดมาแล้วอาจจะตัวตนขออนุญาตใช้ศัพท์พระพุทธเจ้าเนาะตัวกูของกูหรือว่า higher self ในมิติอื่นเนี่ยเหมือนกับเล่นเกมใส่อะไรใส่แบบเล่นเกมอ่ะเหมือนกับเราเวลาเล่นเกมในตู้อะค่ะนึกภาพออกเวลาเราเล่นเกมในตู้เราคุม character ใช่ไหมคะ Isbe แก่แล้วเนาะสมัยก่อนก็จะเล่นแบบคุมเกมอะแล้วไอ้ตัวการ์ตูนที่มันอยู่ในเกมมันก็คือชีวิตจริงซึ่งเราก็เหมือนกับตัวการ์ตูนที่อยู่ในเกมซึ่งเรามี higher self มาคุมอีกทีหนึ่งถ้าอย่างนั้นเราก็ถูกกำหนดมาแล้วสิถูกไหม ถูกไหมมี higher self ซึ่งเราไม่รู้จักแต่เราพยายามที่จะ connect มาคุมเราอีกทีให้เราเล่นเกมไป แล้วก็ต้อง enjoy Isbe เชื่อแค่ระดับหนึ่งระดับหนึ่งถูกไหมแต่ว่ามันก็จะกลายเป็นว่าถ้าอย่างนั้นก็เราก็ไม่มี free will สิถูกไหมคะ higher self soul plan ที่ตัวเองกำหนดมาแล้วก่อนลงมาเกิดบนโลกที่3เนี่ยเขา plan ไว้แล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่มี free will 100% สิถูกไหมถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้มี free will 100% สิเรามี soul plan อยู่แล้วอาจจะตัวเองอาจจะ higher self จาก soul family ก็ได้ถูกไหมคะถ้างั้นเราก็จะไม่มี free will 100% ถูกไหมอ่ะอันนี้ Isbe ไม่เชื่อเนาะพลังงานอ่ะขอโทษขอโทษ Isbe ไม่พูดถึงใช่ค่ะอันนี้ส่วนตัวนี่100%เลยมีพลังงานกรรมที่ต้องรับผิดชอบใช่ก็คือก่อนหน้านี้อาจจะชาติที่แล้วจากดวงดาวหรืออะไรก็แล้วแต่ Isbe นับถือทุกศาสนาค่ะ Isbe เชื่อเรื่อง karmic energy law of karma จากชาติที่แล้วแล้วก็ Isbe เชื่อเรื่องศาสนาทางยิวคริสต์อิสลามด้วยนะคะก็คือ พระเจ้าทดสอบค่ะพระเจ้าทดสอบใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ Isbe ไม่ขอแตะเนาะแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีสิทธิ์ที่จะขอพรใช่ไหมคะกับพระผู้สร้างถูกไหมคะเพราะฉะนั้น Isbe ไปใส่สีชมพูอันนี้ไม่ขอแตะต้องเนาะเพราะฉะนั้นจะขอแตะแค่ว่าในท่านลองเนี่ยจะขอแตะแค่ตรงเนี้ยเดี๋ยว Isbe จะวงให้ดูนะคะเราคือพระผู้สร้างกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วก็มี manifestation โอ้โห free will แบบ Freewill แบบโอ้โห freewill จนแบบ freewill จนแบบไม่เอาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โอเค เข้าใจได้ แต่ในขณะเดียวกันเวลาท่านแบบ trans state ออกไปนอกจักรวาล ท่านก็ต้องบอกว่าวางไว้ก่อนนะคะ เขามี culture แบบไหน มีวัฒนธรรมแบบไหน เราก็ต้องไปตามเขา เขาทักทายแบบนี้ เราก็ต้องแบบนี้ เขามี culture แบบนี้ อ้าว ถ้าอย่างนั้น เราก็ไม่มี free will สิ สุดท้ายเราออกไปดาว Pleiadian ออกไปดาวพลูโต เขาทำแบบไหน เราก็ต้องทำแบบนั้น คือแบบสงสัยในพวกกลุ่มตื่นรู้ที่ตะพึดตะพืออ่ะ ทีนี้ AI อะไรก็ soul plan AI ก็ soul plan อันไม่ลงรายละเอียดนะ อาจจะเป็น soul plan ระดับกลุ่ม โอเคกำหนดมาแล้ว หรือตัวตนในมิติที่สูงกว่าในมิติที่ 5กำลังเล่นเกม เราก็ต้องเล่นเกมไปตาม soul plan ที่ว่าไว้ แบบตะพึดตะพือ อย่างที่บอกว่า Isbe เชื่อแบบ 50-50 ไหมคะ แต่ Isbe สงสัยแบบตะพึดตะพือเพราะฉะนั้นถ้าตะพึดตะพือสองอย่างนี้มันจะกลายขัดแย้งกัน ทีนี้อ่ะมาดูสีเขียวนิดนึงนะคะ อย่างเช่นสงครามใน เนี่ยในจุดๆที่เรารู้กันอยู่เนาะสงครามตรงเนี้ย อ่าวเนี้ยแล้วผู้นำตื่นรู้บางท่านก็บอกว่า โอ๊ยเขามี soul plan มาแล้ว โอ๊ยเขามี soul plan มาแล้ว ก็เข้าใจได้เข้าใจได้เป็น soul plan มาแล้วแบบกลุ่มแบบกรุ๊ปใช่ไหมคะ ทีนี้ Isbe เลยขออนุญาตไม่ได้ก้าวล่วง Isbe เลยขออนุญาตว่าท่านคะ ถ้าคนที่ท่านรักมากที่สุด ท่านรักใครมากที่สุด คุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยา ลูกน้องหมาหรือตัวท่านเองก็ได้ ไปอยู่ตรงนั้น หรือเหตุการณ์อย่างนั้น มาเกิดในแผ่นดินเราใช่ไหมคะ นักเลือกตั้งชักตะวันตกเข้าประเทศสำเร็จใช่ไหมคะทำลายหมด โอเค เกิดแบบนั้น เอาง่ายๆบ้านๆเลยอะค่ะ ระเบิดนะคะ everywhere เลย everywhere เลย ออกไปแค่หน้าปากซอยโดนฉกชิงวิ่งราวชิงทรัพย์ แล้วท่านจะมาไม่สนใจไม่สนใจ ฉันจะทรานไปดาวนู่นดาวนั่นดาวนี่ไหวไหมอะ คือแยกจิตกับกายได้ขนาดนั้นไหม Isbe แยกได้ระดับหนึ่งแต่ไม่100%ค่ะ แค่ออกไปหน้าบ้านโดนวิ่งราวอ่ะ call center ทุกวันก็ปวดหัวแล้วจะมา trans state ไปดาวไม่เอาอะไรเลย คือหรือไม่ก็ เกิดแบบเกิดสงครามโอเค เราอยู่ในเหตุการณ์นั้น หรือคนที่เรารักอยู่เกิดเหตุการณ์อ๋อมันเป็น soul plan มันเป็น soul plan มันถูกกำหนดมาแล้ว มันเป็น soul plan มันถูกกำหนดมาแล้ว อ๋อแล้วก็ตื่นรู้แล้วก็มีความสุขเนาะไม่ใช่มีความสุขนะคะมีความสุขแล้วกันเนาะ Isbe ว่ามันไม่ใช่อ่ะป้าอย่างที่บอกว่าส่วนตัวเนาะ Isbe เชื่อแบบ50-50 70-30แต่จะ proportion เท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเอาเป็นว่าง่ายๆค่ะสงครามมันเกิดขึ้นกับตัวท่านเองอะค่ะตัวเองอะแหละโอเคอย่ามาเกิดในเมืองไทยนะ Isbe ไม่ดึงนักเลือกตั้งชักศึกเข้าบ้านนะคะเพราะว่าอิสกายหยาบ Isbe ยังอยู่บนโลกนี้ค่ะ Isbe หยาบ Isbe กายหยาบยังอยู่บนโลกนะคะโอเค consciousness เรา transcend แต่กายหยาบยังอยู่บนโลกเนาะระเบิดทุกทางเลยคนที่เรารักที่สุดทุกแล้ว Isbe ไม่ได้แบบว่าปล่อยวางแบบว่าขนาดนั้นนะคะหรือเด็กกราดยิงโอ้ยมันเป็น soul plan มาแล้วเด็กเขาอาจจะ soul plan เองของเขาเองฉันจะต้องมากราดยิงฉันจะต้องมากราดยิงเพื่อให้บทเรียนคนที่ถูกยิง ขอโทษนะคะเอาตรงๆเลยเนาะเอาไว้คนที่ท่านรักที่สุดอะท่านรักที่สุดตอนนี้หน้าอันดับแรกที่ถึงใครเกิดขึ้นอย่างนั้นอะแล้วมีใครสักคนมาพูดใส่หัวท่านมาพูดใส่หัวท่านแล้วบอกว่าอ๋อเขาเด็กที่ยิงคนที่ท่านรักที่สุดอะเขามี soul plan มาแล้วเขาจะสอนบทเรียนท่านสอนบทเรียนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลองดูนะคะไม่ได้ท้าทายอะไรให้ไป discuss อภิปรายกันต่อไป analyze วิเคราะห์ criticize วิจารณ์ synthesize synthesis synthesize สังเคราะห์เอาไป discuss ก็ได้ใช่ไหมคะว่า อะไรก็ free will free will free will แต่เวลาฉันไปต่างดาวนี่วางไว้ก่อนนะคะวางสังคมศาสนาวัฒนธรรมไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเราไปต่างดาวเขาแต่งตัวแบบไหนเขาทักทายแบบไหนเราก็ต้องแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันก็ โอ้ย soul plan soul plan soul plan ระดับปัจเจกหรือ soul plan แบบกลุ่มถ้ามี soul plan แบบ perfectly แบบ absolutely แบบขนาดนั้นน่ะ คือแบบตะพื้ตะพือแบบ 100% นะคะ 100% เลยเกินร้อยทะลุประหลอดถ้าทะลุประหลอดเลยถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้มี free will 100%ดิแต่เรามี determinism มี determinism ถูกไหมถูกกำหนดมาแล้วโอเคถ้าจากเรื่องพลังงานกรรมส่วนหนึ่งอันนี้ Isbe เชื่อ พระผู้เป็นเจ้าทดสอบเราใช่แต่ถ้าแบบ higher self ซึ่งเราก็ยังงงงเงงๆอยู่เนาะโอ้ย plan มา <laughs> เอาง่ายๆอะค่ะท่านทดลองกับเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันรักษาไม่ได้อะค่ะหรือว่าแบบว่ามีแบบว่าอวัยวะไม่ครบแล้วมีใครสักคนมาพูดใส่หัวคนที่รักที่สุดท่านถูกยิงถูกอะไรไปอยู่ในสงครามลองดูซิแล้วใครมีสักคนมาบอกอ๋อมันมี soul plan มันมี soul plan แล้วท่านจะรู้สึกยังไงฝากกลุ่มตื่นรู้ให้ไปต่อยอดกันเองนะคะ Isbe ไม่ทะเลาะกับใครเนาะเพราะว่า Isbe เชื่อ 50-50 อย่างมากก็ 70-30 แต่จะ 60-40 proportion เท่าไหร่ก็ human reason power of human wisdom แล้วก็ปัญญาบริสุทธิ์แล้วก็ถูกกำหนดมาแล้วส่วนหนึ่ง Isbe เชื่อว่าเราเป็น โคกับ ซอสแต่ซอสก็ภาษาอังกฤษถูกไหมไม่อยากใช้คำว่าพระเจ้าขอใช้คำว่าซอสซอสก็ภาษาอังกฤษอาดามอีฟไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะอย่ามาโอ๊ยแบบบอกว่ามาที่บางท่านก็ human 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 ทั้งวันเลยแล้วก็ไปดูถูกการทำสมาธิแบบอื่นอะไรแบบเนี้ยตลกอ่ะโอเคนะคะลองฝากดูเนาะสวัสดีค่ะ